นะฮะมาดูเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเล่นดนตรีครับโอ้โหผมนึกว่ามาตีงู ช่วงนี้งูหลุดบ่อยเมื่อวานนี้สามเม็ดครึ่ง หน้าสปภใช่ไหม ผู้ประสบภัยนั่นนะ โอ้โห งูเหลือมใช่ไหม แล้วก็จับด้วยวิธียังไง เข้าไม้ยาวๆไอ้นี่ไม่ใช่ที่จับงูนะ เอาไม้ยาวๆแล้วก็มี ร้อยเอาเชือกอยู่ข้างในใช่ป่ะ เชือกร้อยไปที่ท่อเพราะเพราะเอาใส่หัวงูปั๊บดึงปุ๊บ ล็อกคอเลย แล้วก็จับไหมป่ะ จับแล้วใส่อะไร นี่แสดงทุกคนดูนี่ ให้ดูช่องเดียวกันเลยนะ เปล่าหรอกทุกช่องเหมือนกันเลย โอ้ฮิตมากแต่อะไรไม่ว่านะ หนีเสือไม่ว่า เสือไม่ค่อยมากัดแล้วเสืออยู่ในป่าแต่ไอ้จระเข้มันมาในน้ำนี่ หนีเสือป่าจระเข้ขึ้นต้นไม้ เจอไอ้งูแมมบ้าอีกโอ้จะบ้าเลยนะ เออพูดไปไม่ว่าไม่หนีน้ำท่วมเลยเนี่ยอ้าว ไม่ใช่ไม้ตีงูนี่เครื่องดนตรีนะ เรียกเอาชื่อก่อนเอาชื่อก่อนเรียกว่าโกรง โกรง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 สระโอกอไก่รอเรือไม้เอกงองูโกรง เขาใช้ไหนครับ โกรงเนี่ยอยู่หลัง หลังโลงอ่ะ หลังโลงหลังเวทีอ่ะ เพื่อให้จังหวะ ยักษ์หรือลิงอ่ะเวลาเต้นอ่ะ โอ้ครูไม่ใช่ยักษ์นะ อ่าเต้นไปตามจังหวะ ไม่งั้นมองไม่เห็นไงแล้วเสียงไม่ดังไอ้เนี่ยดังที่สุด เขาเรียกว่าโกรง อยู่หลังโลงโลงโขนโลงละครหรือ เดี๋ยวตอนนี้ไม่เห็นล่ะนักเรียนไม่เห็นนะ จะบอกให้เห็นนะมันเห็นยากนะ เครื่องดนตรีอย่างเงี้ย ยาวประมาณ วานึงเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วมาเวลามีกามีพิธี เสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคคือขบวนเรือเสด็จอ่ะ เขาจะมีอย่างนี้เลยนี่ บางทีก็อยู่กลางลำเรือ บางทีก็อยู่ที่หัวเรือ เขาอย่างนี้ กระทุ้งกระทุ้ง กระทุ้งกระทุ้งเรือ ใต้พื้นอ่ะตึง ตึง เขาก็ทุ้งทำไม กระทุ้งให้มันดังใช่ไหมหรือกระทุ้งให้เรือรั่ว เออ กระทุ้งทำไม เออถูกต้องถูกต้องนะครับแหมยัง รายการโทรทัศน์อ้าวกระทุ้งปึ้ง ฝีพายก็เป็นไงครับ พอปึ้งแหมคนเดียวต้องใช้หลายอย่างเหลือเกิน อ่ะเอาเธอมาตรงนี้นะมาช่วยนะช่วยทำมาหากินหน่อยเลย อ่ะ ว้าถ้าอยู่หัวเรือโอ้โหแหมคนหัวเรือคนหางเรือเท่ากันเลยนี่ ไซส์เดียวกันเลยเอ้าปึ้ง เฮ เอ้าเฮ เอ้า เออ เป็นไงรู้สึกดีไหม รู้สึกอาการดีขึ้นอ่ะขอบใจมากกับเพื่อนเพื่อนหน่อย เออ โกร่งเนี่ยมันเป็นเครื่องดนตรีนะที่ใช้เคาะ เดี๋ยวนี้อยู่ในเรือเลยอ่ะเขาเคาะเพื่ออะไรครับ เออให้จังหวะเวลาเรือพายไงเวลาพายฝีพายอ้าวพายไม่ได้อีกแล้วพายพร้อมกันเนี่ยยกเรือยก ไม้พายขึ้นเนี่ยตึ้งพายยกขึ้นอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ท่าสวยหรือพายเฉยๆแล้วแต่ถ้าเร็วๆอย่างนี้คงพายแบบสมัยนี้ อ่าคนน้ำถ้าคนน้ำท่วมไม่ต้องไปใช้นะ เออเอาไม่ต้องไปกระทุ้งหรอก แหมอ้าว อย่างที่สองคือโกร่ง โกร่งจ้าเนี่ยเนี่ยโกร่ง นะ ไปไหนเล่นดนตรีได้ ตีงูได้ สู้กับไอ้เข้ได้ เอออ้าวเครื่องดนตรี ต่อไป ไม่ใช่พูดเล่นนะพูดจริงนะ เหลือแค่เนี้ย อ่า องอองอยเอาฮ่า ให้ไม่ต้องปรบมือเลย ใช้เคาะเอา อ่าไปแล้วนี่ร้องเพลงเรือนี่ใช่ไหม ไม่ต้องปรบมือ เขาเรียกอะไรครับ กรับถูกต้อง กอไก่รอเรือไม่หาอากาศบอใบไม้อ่านว่ากรับ อย่างเงี้ยกรับ นะ เพลงพื้นเมืองเวลาเขาเล่นเขาไม่ต้องมาปรบมือบางทีเขาตีอย่างเงี้ยเพราะเขาเล่นเป็นคืนเล่นทั้งคืนถ้าปรบมือกระดูกหลุดหมดนะพามาสงสัย <laughs> เจ็บเจ็บมือเจ็บนิ้วเลยอ่ะเขาก็ใช้เนี่ย อ่องอโองอยเอาฮา ให้ เหยียบ เหยียบ <laughs> แม่ค้าขาย แรมเรือพายเรือมาเก็บผักอยากจะชวนน้องนักเอาหา ให้เขาก็ตีไปเรื่อยๆอันนี้คือเครื่องดนตรีเรียกว่า เรียกว่า กรับ คนไทยนิสัยเป็นคนพัฒนาเออข้างนี้มันนี้แต่ถ้าเรามีมาเยอะๆอ่ะ เออเอามาเยอะๆอ่ะอย่างนี้ได้เสียงเดียวตีทั้งคืนก็เสียงแบบเนี้ยแต่ถ้าเอามันมาเรียงกันล่ะ เออลองลองดูเขาก็เอามาเรียงกันเรียงกันแล้วเขาก็เอาเชือกร้อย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 ขึ้นลอยลงลอยลงลอยขึ้นลอยขึ้นลอยลงลอยลงลอยขึ้น นี่ กลายเป็นอย่างนี้ขึ้นมาเลย เห็นไหมเห็นไหม กลับเมื่อกี้นี่กลับนะเมื่อกี้ที่กลัวมันนะ อืมนี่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  เป็นอะไรครับ เป็นผืนอย่างนี้ก็ผืนอะไร ผืนระนาดนี่ไง เมื่อกี้เนี่ยกลับเนี่ยนี่ก็กลับ ไหนต่ำ อันไหนเสียงสูง ข้างล่างและข้างบน ถูกต้อง อันนี้ เสียงต่ำ อันนี้ยาวอ่ะยาวอ่ะเสียงก็ต่ำแล้วก็ไล่ลงไปเรื่อยเลยจนกระทั่งเสียงสูง เนี่ยกลับไหมเขาเอากลับมาเรียงกันน่ะเพราะฉะนั้นจากกลับก็เลยพัฒนาเป็น ระนาดระนาดเอาจดนี่จด เดี๋ยวลืม รีบจดจากกลับก็เป็นระนาดไง เพราะฉะนั้น สรุปนิดนึง เครื่องดนตรีชนิด ที่เราเรียนในวันนี้คือเครื่องตี เกราะ โกรง กรับแล้วก็อะไร ระนาดพอระนาดมันก็มีระนาดเอก อ่า โปงลางเหมือนอะไร เหมือนระนาดนั่นแหละ เห็นไหมแต่มันเป็นท่อนไม้เลยเอาท่อนไม้มา เวลาที่จะทำให้เสียงมัน ตามที่ต้องการน่ะเขาต้องคว้านนะ เนี่ยเขาต้องคว้าน นะถ้าเสียงมันมันทึบไปเขาก็ควานเนี่ยเพราะฉะนั้นหลังๆจะเป็นอย่างนี้แต่เสียงยังไม่ได้เขาก็ตะกั่วทวง ตะกั่วทวงฮะ นะถ้าเสียงไม่ได้ตามที่ต้องการเขาก็ทวง อันนี้เขาควานอ่ะ โปงลางใช่ เมื่อกี้ที่กูให้ดูอังกะลุงก็เป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีที่ทำด้วยไม้เหมือนกันอัง อังกะลุงนี้จดลงไว้ได้แล้วจดได้แล้ว โปงลางนะ โปงลางรู้จักไหมโปงลาง นะ อยู่อีสานที่เนี่ย <laughs> ไม่ต้องอีสานหรอกเรารู้ ผู้ที่มีความรู้ อ่า นี่มาถึงระนาดเอกระนาดทุ้มเมื่อกี้ที่ว่าเนี่ย มีข้อสังเกตนะ เอาอยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆมือ เอาให้ดูซะก่อน โปงลาง โปงลางเป็นเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องตีของภาค อีสานว่าโปงลางวงโปงลางสอนเนี่ยเขาตีก็เหมือนระนาดเลยไหมก็เอาท่อนไม้คือโปงลางนะเป็นไม้ท่อนๆเอามาเรียงกันไล่เสียง แล้วก็เล่นดนตรีได้ นะเหมือนระนาดนั่นแหละ แต่ว่าโอ้โหโปงลางเนี่ย ที่จริงอยากจะเอามาให้ดูแต่หลังครูไม่ค่อยดีหลังปวดถ้าแบกมาไม่ต้องเอาอะไรมาเลยเอาโปงลางมาอย่างเดียว หนักมากเพราะเป็นเป็นท่อนไม้เป็นท่อนๆเรียงๆกันนะ โปงลาง กลับมาถึง ย้อนมาถึงอ่า ระนาดนิดนึง ระนาด ระนาด อย่างนี้เห็นปุ๊บต้องตอบให้ได้เลยระนาดอะไร ระนาดทุ้มนะ ถูกต้องเลย เห็นปุ๊บต้องตอบปั๊บอย่าให้ผิดผิดแล้วแบบปรากฏว่าโอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยว่าผิด ระนาดทุ้ม ต่อไปก็คือ
ระนาดเอก
ระนาดเอกถาม มันต่างกันตรงไหน มันต่างกันตรงไหน ฐานไงฐานฐานเห็นไหมระนาดเอกมีฐานเห็นไหมข้างล่างเห็นป่ะ ข้างล่างมีฐานเห็นไหมฐานข้างล่าง แต่ระนาดทุ้ม มีฐานไหม ไม่มีมีแต่ปุ่มเล็กๆข้างล่างอะนะแล้วก็ที่น่าสังเกตอีกอย่างคือว่า ลูกระนาด ระนาดเอกลูกจะเล็กก็ใหญ่ เล็กเสียงจะแหลม ระนาดทุ้มเสียงจะทุ้มเพราะนั้นถ้าเสียงทุ้มก็คือต้อง ลูกระนาดลูกใหญ่ อะ วันนี้ นะครับ โอ้เรื่องของดนตรีไทยมันมีมากมายแต่ครูจะต้องให้